จำลองหิมะครับจากอังกฤษนะฮะสโตนเฮนจ์นะครับ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาติดหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะครับ ส่วนซ้ายมือนะครับ เราจะสร้างศิลปะ นะฮะของแต่ละประเทศ ตรงนี้มี4ประเทศด้วยกันนะครับ มองหอคอยด้วยนะฮะหอคอยนะครับก็จะมีสีขาวในอินโดนีเซียนะฮะอินโดนีเซีย
ตูดแล้ว
ไทย พม่า ลาวนะครับตามลำดับ เพราะว่า 2558 จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นประเทศไทยเป็นหนึ่งในอาเซียนนะครับ เตรียมพร้อม ที่จะเข้าสู่ 10 ประเทศของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ ทางเหนือมาเจอเหนืออีกทีนะครับ ตรงนี้นะฮะนี่คือหอคำหลวงต้นแบบนะครับ ที่เราสร้างที่นี่ก่อนนะฮะแล้วก็ไปสร้างที่เชียงใหม่ครึ่งสวนโลกนะครับ
ว่านะแนวโอเวอร์เลย ว่าแนวโอเวอร์เลย
บริเวณนี้เข้าสู่บรรยากาศของเรือนเพาะชำต้นไม้นะครับ สวนเมืองนกมีต้นไม้เยอะทีเดียวนะฮะ ตอนนี้รวบรวมสายพันธุ์ต้นไม้ได้นะครับ ประมาณ 20,000 สายพันธุ์
ตายหมดเลย เดือดร้อนเลย
อันนี้คือจมจะก็ จม มันมีตีระบายของอีกไปหน่อยเนาะหรือบ้านก็จมได้ นี่มีตีระบายมีการนัก ทปสนักเนาะ
ทีนี้เราก็มีตะบองเพชรนักนะครับ ตะบองเพชรซ้ายมือนะฮะชื่อในไทยว่าลีลาวดีหนามนะครับ มาจากหมู่เกาะมาดากัสการ์
จะเปลี่ยนเนาะ โอ้ชวนชมเนี่ยมันยัง
มันซูมได้นี่
ยอ
ส่วนบริเวณนี้อลังการมากทีเดียวนะครับที่เรามีชวนชมนะฮะ
การ ว่า ชมนะฮะ
ชวนชมที่นี่เรามีเยอะนะครับตอนนี้กำลังออกดอกสวยๆนะฮะชวนชมก็ชอบความร้อนชอบแดดนะครับ ถ้ามีฝนตกเยอะๆเนี่ยดอกจะไม่ค่อยมีนะฮะ มีแต่ใบอย่างเดียว แต่ถ้ามีแดดหลายๆวันเนี่ยดอกจะบานสะพรั่งเลยนะครับ ส่วนขวามือเรือนเพาะชำตะบองเพชร
โอ้วางพี่เนาะ
มีนักนะครับตะบองเพชรตรงนี้แล้วมีอยู่ประมาณ300สายพันธุ์ครับตะบองเพชร จากประเทศที่มีทะเลทรายเยอะๆนะครับ ว่าจะเป็นเม็กซิโกแอฟริกาเซาท์แอฟริกา มาดากัสการ์ ก็มีเยอะนะฮะ
น่าจะเดินที่สามวัดลงไป
อันนี้กัญชานะครับ
ดักเลยเหรอ เขาปลูกใหม่กันเนี่ย ปลูกใหม่กับบอนไซ มันเป็นอันเนี้ยสวนส้มอ่ะ บอนไซอ่ะ
ประเทศไหนปลูกในเสรีอะไอ้นิวซีแลนด์เนาะ เออแม่ไปปลูกที่บ้านเนาะ อันนี้ต้นเนี่ยต้นปลูกเอง
ปาล์มนี่ก็แปลกขนาดมาเนาะ
ปลามันนักนะ
โอ้นี่เป็นผลแล้วนะแก่แล้วกัน น้ำอย่างตัวใจมันจะเป็นราก
ปาล์มที่เป็นสวนสองข้างทางตรงนี้นะครับ เรียกว่าปาล์มเพลาฤาษีนะฮะ ก็มาไกลนะครับปาล์มกลุ่มนี้เขามาจากนู่น ประเทศคิวบานะครับ
ปั๊ม เขาหรือสี
เขาฤาษีเขาเนี่ย
เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ จากเชียงราย ผมอยากให้ทุกท่านได้ลงชมสวนตะบองเพชรแล้วก็ถ่ายภาพด้วยนะตรงนี้สวยมากทีเดียว เราใช้เวลาตรงนี้นะครับ ประมาณ 10 นาทีนะฮะ ขวามือใช่ไหมครับ แล้วนั้นก็จะเริ่มไปนะครับ แล้วด้านหน้าที่ท่านจะ ลงตรงนี้นะครับ นี่คือหอคำหลวงด้านหน้านะครับถ้าท่านใดที่อยากจะลงเก็บภาพสวยๆตรงนี้ก็ตามอัธยาศัยนะครับ อยากจะได้ภาพสวยๆแนะนำอาจารย์นะฮะขึ้นไปบนหอคำหลวงนะครับ ไม่สูงเกินไป 39 ขั้นเท่านั้นเอง ประมาณ 10 นาทีครับเชิญเลยครับ
อาตมาให้นางลมเนี่ยเจ็บตีนแล้ว